เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ ซี เอฟ ของพิมรี่พายมานะคะ นี่เป็นครั้งที่สามที่สั่งซื้อของจากเพจน้องพิมรี่พายนะคะ เช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะนะคะ มา unbox นะคะ แกะกล่อง เอาจำไม่ได้แล้วว่าซื้ออะไรไปด้วยเนี่ย มามาถึงหลายวันแล้วนะคะ กล่องพัสดุมาถึงหลายวันแล้ว แต่ว่าไม่มีเวลาแกะ ออกไปทำงานเช้ากลับมาก็ค่ำเลย ดึกเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามีมีสามรายการนะคะที่จำได้ แต่จำไม่ได้ว่าตัว product มีอะไรบ้างนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะวันนั้นจริงๆอยาก ซี เอฟ น้ำหอมค่ะ แต่ว่า นอนไวไม่สามารถรอได้ก็เป็นเนี่ยค่ะ ตัวนี้ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นของ Q ค่ะ อ๋อ เป็นโทนเนอร์นะคะ เช็ดหน้า สี่สิบมิลลิลิตร ขวดเล็กนะคะ นี่ก็เป็นของ Q ค่ะ ซี เอฟ เองจำไม่ได้เองนะคะว่า ซี เอฟ อะไรไป ตัวนี้เป็นเป็น Q เซรั่ม water cream นะคะ กระปุกนี้แค่ เจ็ดมิลลิลิตร นะคะจำราคาไม่ได้แล้วด้วยประมาณหลักร้อยบาทค่ะ ตัวนี้แน่นอนละค่ะ เป็นโลชั่นนะคะ ของคลินิกค่ะ ซี เอฟ มาสามชิ้นในราคาจำราคาไม่ได้ด้วย แล้วก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนแรก ซี เอฟ อะไรไป ด้วยความที่มาถึงหลายวันแล้วไม่ได้เปิดดูนะคะ มีสามชิ้น ซี เอฟ ของเพจจากเพจพิมรี่พายมาครั้งที่สามนะคะ ก็มีมีสามรายการค่ะ ของคิวสองชิ้นนะคะ คลินิกหนึ่งชิ้น วางเรียงกัน ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ water cream จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าอันนี้ทาหน้าหรือทาตา เอามาลองทดลองใช้ดูนะคะ ตัวนี้ยังไม่เคยใช้ ราคาหลักร้อยบาทค่ะถูก ตัวนี้ก็เป็นแอลกอฮอล์ฟรี ไม่มีแอลกอฮอล์โทนเนอร์นะคะ ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ตัวนี้ สี่สิบมิลลิลิตร เนี่ยที่ซื้อมานี่หลักร้อยบาท แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นโลชั่นนะคะ moisture lotion นะคะ จะเหลวๆหน่อยนึงของคลินิกค่ะ สอง สามชิ้น เรื่องตลกก็คือว่าจำไม่ได้ว่าสั่งอะไรไปบ้าง ก็ถือว่าพอใจนะคะ พอใจสำหรับสามชิ้นนี้อีกแล้วค่ะ ที่สั่งมาจากเพจของพิมรี่พายนะคะ จริงๆตั้งใจจะไป ซี เอฟ น้ำหอมค่ะ เพราะว่ามีน้ำหอมหลายกลิ่นที่ใช้อยู่ผ่านตา แต่ว่า ซี เอฟ ไม่ทัน คืนนั้นง่วงนอนมากก็เลยได้แค่มาสามชิ้นนี้มาก่อนนะคะ พอใจอีกแล้วค่ะ จากเพจพิมรี่พายนะคะ